ค่ะพี่เป็นสวัสดีช่วงเย็นๆนะคะ วันนี้พามาดูผักหวานป่านะคะ หลังจากที่ฝนตกลงมายังกะฉี่แมวอะค่ะ <laughs> อุบาทมากเลยฝนบ้านพี่เพ็ญ โอ้รอฝนแห้งเหี่ยวหมดแล้วค่ะ อะไรก็แห้งเหี่ยวไปหมด อันนี้รกนะคะ ยังไม่ได้ตัดหญ้าเลยเพราะที่สวนจะไม่ฉีดยาฆ่าหญ้า ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ อันนี้เป็นพามาดูไอ้ผักหวานป่าอายุ1 ปีประมาณปีครึ่งประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูกัน ซึ่งพี่เพนได้ปล่อยให้เขาอยู่ในแบบธรรมชาติเลยเนาะ พวกแถวๆนี้พี่เพนก็จะลงผักหวานละค่ะ แต่ว่ากำลังสั่งเม็ดอยู่ ปีนี้จะเริ่มจริงจังกับผักหวานละค่ะ เพราะว่าเราปลูกพืชพี่เลี้ยงมาปี2 ปีละ ทีนี้ เรามีระบบน้ำละ ก่อนหน้านี้คือลงไปแล้วประมาณ100 กว่าต้นก็รอดไม่กี่ต้นก็ที่เห็นนี่แหละค่ะ ก็เลยคราวนี้พี่เพนก็ ระบบน้ำพี่เพนพร้อมแล้วค่ะ ปีหน้าพร้อมจริงๆ ทีนี้ก็ไม่ต้องกลัวแล้วค่ะ ก็พามาดูอายุปีครึ่งนะคะ ประมาณนี้แหละค่ะ อันนี้พี่เพนปลูกตรงนี้ก็2 ต้นติดนะคะ เนี่ยค่ะ เอ๊ะพี่เพนไม่แน่ใจไอ้ต้นนี้กับอีกฝั่งหนึ่ง ว่ามันจะเป็นรากมันติดมาหรือเปล่าตัวนี้ค่ะ รากมันงอกมาหรือเปล่า พี่เพนมาสับโดนแล้วรากมันงอกหรือเปล่า ปกติพี่เพนไม่น่าจะปลูกติดอย่างนี้นะตัวเนี้ย เนี่ยค่ะ ก็โอเคแล้วค่ะ ปีนี้แตกยอดสวยงามมากเลยค่ะ อันนี้พี่เพนปล่อยให้อยู่กับธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะ ก็ต้นก็โอเคเลย ตอนแรกว่าจะมาเด็ดกินซะหน่อย <laughs> อันนี้ก็ปล่อยให้เขาเจริญเติบโตไป ก็เดี๋ยวเอาปุ๋ยมาใส่เขานะคะ ซึ่งพี่เพนปล่อยให้เขาอยู่กับธรรมชาติเลยนะคะ ดูวัชพืชเยอะแยะไปหมด ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร เพราะว่าผักหวานป่าถ้าเอาใจเขามากนี่ เขาจะตายเร็วอะค่ะ <laughs> ต้นนี้ใหญ่สุดในสวนแล้วค่ะ ที่รอดประมาณ10 กว่าต้นน่ะ ต้นนี้นี่คือดีที่สุดแล้วค่ะที่โชว์เนี่ย <laughs> เดี๋ยวพี่เพนจะมาตัดกิ่งนี้ออกนิดนึง เพื่อที่จะให้เขาดีดตัวขึ้นเนาะ เดี๋ยวพี่เพนจะลองดูอีกทีตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นสับแล้วมันเกิดเองหรือว่าพี่เพนปลูกนะจำไม่ได้ เพราะตัวนี้จะเป็นตัวที่พี่เพนหยอดเม็ดเนาะ หยอดเป็นถั่วงอกอะค่ะ เพาะในกะละมังเป็นถั่วงอกแล้วพี่เพนก็ เอาเหล็ก ทิ่มเป็นรูแล้วก็มาหยอดเม็ดอะค่ะ อันนี้ไม่ใช่ต้นนะคะ พี่เพนหยอดเม็ดแบบถั่วงอกอะค่ะ ต้นสวยมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ หวังว่า5 ปีเขาคงจะ เขาเรียกอะไร5 ปีเขาคงจะ ติดลูกให้พี่เพนได้เม็ดเพาะต่อไปนะคะ <laughs> ดีใจมากๆเลยค่ะกับผักหวานต้นนี้ ก็ เดี๋ยวมาดูต้นอื่นๆที่พี่เพนปลูกตามหลังนะคะ มันก็จะอีกประมาณหนึ่ง อันนี้คือถือว่าสุดยอดละ นี่ได้ขนาดนี้พี่เพนก็แฮปปี้สุดๆแล้วค่ะ เดี๋ยวพามาดูอีกต้นหนึ่ง แป๊บนึงแป๊บนึง นะคะ อีกต้นหนึ่งที่ เพิ่งปลูกตามหลัง ก็ต้นจะเล็กนิดนึง ก็แคระแกรนเหมือนกันเลยค่ะ แต่พี่เพ็ญรู้สึกว่าหลังจาก1 ปีผ่านไปเขาน่าจะโตเร็วกว่านี้นะ น่าจะ โตเร็วกว่าเดิม เพราะว่า แรกๆที่ปลูกนี่คือต้นแคระแกรนแบบเหมือนไม่โตอะค่ะ เนี่ยนะคะ รกอย่างนี้แหละสวนพี่เพ็ญไหนพี่เพ็ญปล่อยธรรมชาติเลย ยังไม่ได้มาตัดหญ้าเลย เดี๋ยวเผื่อเจอแตนเตือนต่อย อันนี้พี่เพ็ญปลูกปีที่แล้วนะคะ นี่ยังรอดอยู่นะคะ นี่เห็นไหม นี่ปล่อยธรรมชาติเลย นี่คือเพิ่งปลูกตอนปลายฝนปีที่แล้วค่ะ ไม่โตเลยค่ะ สาเหตุที่ไม่โตคือตัดไอ้นี่นะคะ ตัดหญ้าโดน <laughs> แล้วเขาก็กุดไปเรื่อยๆ แต่ว่าตัวรากเขาแข็งแรงอยู่ค่ะ ก็เดี๋ยวมีเวลาเพื่อนจะมาตัดหญ้าให้เขาเนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็รอด นี่เห็นไหมคะ นี่ตัวนี้ก็รอดเหมือนกัน แค่นี้แหละค่ะ ให้แต่เขา โตขนาดนี้ก็ปล่อยเขาละ ก็ไม่ได้สนใจอะไรละ เดี๋ยวพามาดูต้นอื่นๆว่ายังมีชีวิตรอดอยู่ไหม ดูต้น อันนี้เขาเรียกต้นอะไรไม่รู้ ต้นหนามอะไรไม่รู้ค่ะ นี่ต้นนี้ อีกต้นหนึ่งที่ สุดๆเลยค่ะ ได้แค่นี้เวียงก็ดีใจแล้วค่ะ เดี๋ยวก็เอาปุ๋ยขี้วัวมาใส่ ดูดูดูโดนน้ำดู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 น้ำดีโอ้โอ้ เนี่ยค่ะ หลังจากที่โดนเครื่องตัดหญ้าไปหลายรอบก็ โตแล้วค่ะ รู้สึกว่าเขาโตแตกกิ่งก้านเร็วมากเลยค่ะนี่ นี่โอ้สุดยอดได้แค่นี้เพนก็แฮปปี้แล้วค่ะ นี่ได้อีกหนึ่งต้นตรงนี้ ก็ ตัวนั้นตายหรือเปล่า น่าจะตาย อุ้ยน้ำเยอะเหลือเกินค่ะ ตัวนั้นไม่รอดโอ้เกี่ยวทั้งกล้องเกี่ยวทั้งมือค่ะน้ำ ขอโทษที เดี๋ยวมาดูทางนี้ ก็ อันนี้ก็น่าจะปีที่แล้วด้วยค่ะตัวนี้ เนี่ยค่ะเห็นไหม นี่ ไม่ต้องไปรีบร้อนกับเขานะคะ ปล่อยเลย มันก็รอดหลายต้นอยู่นะพี่เพนนี่ แต่ว่าเนี่ยแหละค่ะยังว่าให้แต่เขาได้รอดแล้วเนาะ ก็แค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะ โอ้ต้นนี้เร็วเหมือนกันค่ะเนี่ยใบยังใหญ่เลยค่ะดู โอเค เดี๋ยวมาดูต้นอื่นกัน ผสมประสานรกไปหมดละค่ะพี่เพนอะ เนี่ยค่ะ นี่อีกต้นหนึ่ง ก็ถือว่าพอมีกำลังใจนิดๆหน่อยๆ ต้นไหนตายก็ปล่อยเขานะคะ อันนี้ก็รอด เนี่ยค่ะ อู้อันนี้เหลืองอ๋อยเลย นี่ก็รอดแล้วค่ะ เข้าหน้าฝนแล้วก็โอเคแล้ว ให้แต่เขาติดรากติดอะไรค่ะ แค่นี้ก็โอเคแล้วนี่ ให้แต่เขาติดรากอย่างนี้ก็ ต่อไปก็ ไปดูตรงไหนอีก มะขามเทศก็โตขึ้นเยอะเลยค่ะ กลัวงูกลัวงู ต้องทำเสียงก่อน ส่วนมากที่เป็นปลูกเป็นจะปักไม้ไว้นะคะ เวลาตัดหญ้าอะไรจะได้สะดวก อ้าว รอดอยู่นะคะ <laughs> พามาบุกป่าฝ่าดงนะคะ นี่รอดอยู่นะคะ พอแต่ต้นอาจจะเล็กนิดนึง ดูมะเขือพวงตลาดปิดไม่ได้เก็บไปเลยค่ะ สุดๆเลย ก็จะประมาณนี้ละค่ะ ก็เดี๋ยวพามาดูตรงนี้นิดหนึ่ง รู้สึกว่าจะมีต้นใหญ่อยู่อีก รกจริงๆ จะมีอยู่ต้นใหญ่อยู่อีก แป๊บหนึ่งนะ พาบุกป่าฝ่าดงก่อน อันนี้ว้าว อันนี้ก็โตแล้วค่ะ <laughs> นี่เห็นไหมคะ นี่ถือว่าก้าวหน้าเลยค่ะ นี่เห็นไหม ตรงนี้รู้สึกว่าจะมีสองต้นนะคะ นี่กิ่งก้านสาขา สวยงามนี่ นี่ก็รอดอยู่ไหม น่าจะตายค่ะ ตายแล้วตัวนี้ ลงปีที่แล้วตัวนี้รอดแล้ว ก็โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ พี่เพนพามาดูผักหวานเนาะ ก็เดี๋ยว พี่เพนมาตัดหญ้าแล้วก็ บำรุงเขาอีกทีแล้วก็จะถ่ายลงให้ดูสวยๆเนาะ อันนี้คือให้ป่าเขาดูแลกันเอง ให้เขาหนุนกันเอง <laughs> ไม่ได้ไปเอาใจใส่ให้ธรรมชาติดูแลกันเอง ก็สำหรับคลิปนี้พี่เพนก็สวัสดีจ้า